สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ของช่อง Wanapa Danmark นะคะวันนี้พี่ก็มีเรื่องที่จะ มาเล่าสู่กันฟัง และก็มาบอกกับ เพื่อนๆ FC ถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบพี่นี่ คุณอย่าไปช่วยเขา หรือว่าอย่าไปคิดว่าเออคนไทยด้วยกัน มันต้องช่วยกันไทยต้องช่วยกัน ใช่แต่ว่าอย่าช่วยทางที่ ทางที่พี่จะเล่านี้นะคะทุกคน ทุกคนดูนี่ค่ะ ดอกไม้กำลังจะ ผลิบานแล้วค่ะทุกคน คอยดูนะ มันจะสวยงามมากเลยตอน ตอนเขาไอ้มาหรือออกดอกนะคะทุกคนเต็มไปด้วยไอ้ แอปเปิลนะคะบ้านเขาอันนี้ก็ฝนตกค่ะบรรยากาศแต่ว่าสิบสององศานะคะก็ถือว่าไม่นะไม่หนาว สำหรับไอ้คนเดนมาร์กเนาะ แต่ สำหรับเราก็ถ้า เรานั่งอยู่เฉยๆก็จะหนาวค่ะทุกคน ว่า เราเดินหรือออกกำลังกายอะไรนี้ก็จะไม่หนาวค่ะ คือเรื่องที่พี่จะเล่าให้ฟังก็คืออยากจะเตือนไอ้เพื่อนๆ หรือว่าไอ้ พี่น้องที่อยู่ทางเมืองนอกหรือทางนี้นะคะเดนมาร์กเนี่ย พี่ก็อยากจะบอกว่าถ้าเจอเหตุการณ์เหมือนพี่ก็อย่าไปคิดว่าคนไทย ด้วยกันช่วยเหลือกันอย่าไปคิดอย่างนี้นะคะคุณ ทุกคนเพราะว่าจะทำให้คุณซวยค่ะพี่ก็เกือบจะซวย คือเรื่องที่พี่จะเล่าก็คือ ไอ้คนไทยนี่แหละค่ะที่อยู่ที่นี่เนาะให้อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับพี่นี่แหละ นะเขาสามีสามีเขาเสียชีวิต แล้วเขาก็ สามีก็มีลูก ลูกเขาสองสามคนมั้งอันนี้พี่ก็ไม่รู้ แล้วก็พึ่งตัวอะไรเนี่ย อยู่ในน้ำ และพี่ก็เพิ่งมารู้ว่าไอ้ผัวเขาเสียชีวิตแล้วเขาก็บอกว่า ให้มาเป็นเพื่อนน้อยให้มาอยู่เป็นเพื่อนน้อยเพราะว่าลูกผัวน่ะลูกของผัวเขาน่ะต้องการจะพูดอะไรให้มาเป็นสักขีพยานน้อยเขาว่างี้หรือว่าให้มาอยู่เป็นเพื่อนเพราะว่าเขากลัว นะทุกคน และพี่ก็ไป บ้านเดียวกันเนาะ พี่ก็เลยไป ไปไปไปอยู่เป็นเพื่อนเขาและก็ไม่ใช่ว่ามีแต่พี่เนาะ ก็มีประมาณ สี่ห้าคนแหละ คนไทยนะ คนไทยผู้หญิงนะไปด้วยกันไปอยู่เป็นเพื่อนเขา ก็คิดว่าเขากลัว ไอ้ญาติผัวเขา หรือว่าลูกของผัวเขาเราก็คิดอย่างนี้เนาะทุกคน ทีนี้ ก็เลยไปอยู่เป็นเพื่อนอ้าวมันมีสองตัวนี่ เราก็นึกว่ามีตัวเดียวน่ะ ซ่อนอยู่ตรงไหนเมื่อกี้นี่ อ่าค่ะ ไก่น้ำค่ะทุกคน เมื่อกี้พี่เห็นอยู่ตัวเดียว ทำไมมันมีสองตัววะโอ้มันซ่อนอยู่ นี่ค่ะ มาดูไก่น้ำกันด้วยเนาะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศ หนีไปนู่นแล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้อยู่นี่ค่ะทุกคน กำลังจะไปแล้วนั่น ทีนี้พวกพี่ก็ไปเนาะทุกคน และหลายคนก็ไปไปเจอกัน อยู่ที่บ้านเขา ทีนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เขาให้เราไปเป็นพยานให้เขาว่าเขาจะไม่โกงเงิน ลูกของผัวเขา เพราะว่าพ่อตาย แล้วเขาจะขายสมบัติแบ่งกันค่ะทุกคน แบ่งกันกับลูกของผัวเขาเนี่ยแหละ ทีนี้เขาให้เราไปเป็นพยานว่าเขาน่ะ จะไม่โกงลูกของผัวเขาหรอก เขาจะแบ่งเงินให้กับลูกผัวของผัวเขา ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ เขาให้เราไปเป็นพยานช่วยว่าเขาไม่โกง ค่ะทุกคน เขาจะไม่โกง ไม่โกงฝรั่ง ไม่โกงลูกของผัวเขาเลย นี่ค่ะทุกคนน้องไก่ น้องไก่น่ารักมากเนาะมันเป็นสีขาวแล้วก็ตลกด้วยนะ มี มีลายตรงหัว มีสองตัวค่ะ นะ เห็นไหมคะ ทีนี้ ฉันไม่โกงเธอหรอกเขาพูด ฉันไม่โกงเธอหรอกฉันไม่เหมือนเมียเธอ เขาพูดถึงเพราะว่าฝรั่งคนนี้มันเคยมีเมียไทยมาแล้วค่ะ ลูกเขาอะ ลูกของผัวเขาน่ะ แต่ผัวเขาตายไปแล้ว ฉันไม่โกงเหมือนเมียเธอหรอก ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น นี่ เพื่อนๆฉันเป็นพยานได้ว่าฉันไม่ ไม่ทำแบบนั้น คิดดูอะทุกคน พี่ก็ตกใจเลยพอมาพูดอย่างนี้ เอ้า แล้วฉันจะเชื่อใจเธอได้ไงวะ ถ้าเกิดเธอโกงล่ะ ใช่ไหม ถ้าเกิดเธอโกงแล้วฉันจะทำยังไง พี่ก็ยืนนิ่งเนาะ เพราะว่าพี่ก็คิดว่าถ้าซวยก็ซวย ไม่ใช่เราคนเดียว ก็ซวยกันหลายคน แต่เราลืมคิดว่าไอ้คนอื่นๆ สามคน สี่คนนั้น เขาไม่ได้อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับลูกผัวเขา ทุกคน พี่เป็นคนอยู่บ้านเดียวกันกับลูกของผัวเขา ทีนี้ พอถึงสุดท้าย โกงเงินเขาแหมทุกคน แล้วก็หนีไปเลย และหนีไปนะ ไม่ใช่เล่นๆนะคะทุกคน ไปแล้วก็ไปเปลี่ยนโฉมแต่งวิกจะออกจากบ้านนะ ก็แต่งวิกอย่างเดียว แต่งวิกแต่งหน้าแบบ ไม่ไม่ให้ใครรู้จักเลย เสื้อผ้าเก่าๆคือทิ้งหมดเลย คือ คือนางเปลี่ยนโฉมใหม่เลยจากคนที่ เอ่อ บ้านนอกคอกนา คนที่ตัวแต่งอะไรน่ะ กลับ กลับเป็นไฮโซไปเลยทุกคน แบบใส่วิกแบบไม่มีใครจำ จำเธอได้เลยอะ คิดดู ทีนี้คนซวยคือใครอะทุกคน ก็พี่อะสิ ก็พี่อยู่บ้านเดียวกันกับกับ กับลูกของผัวเขาไอ้ร้านค้านี่ก็มีอะไร ก็มีเนตโต้กับซูเปอร์บรูเซอร์มันมีอยู่กันแค่สองร้าน ถ้าไม่เข้าร้านนี้ก็ต้องเข้าร้านนั้นเนาะ ไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตของเขามันมีอยู่แค่สองร้าน ทีนี้ก็ไปเจอกัน โอ้ย คิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ดีที่ว่ามันจำพี่ไม่ได้ เพราะว่าพี่พี่เริ่มป่วยแล้วตอนนั้นพี่เริ่มเป็นไอ้ไอ้ภูมิแพ้เนาะทุกคน ถ้าถ้าถ้าใครรู้ว่าเป็นภูมิแพ้หน้าตาเราก็จะเปลี่ยนเนาะ หน้าเราก็จะบวม หน้าเราก็จะเป็นใน เป็นในแบบแบบเหมือนกระน่ะ เราเราเป็นภูมิแพ้แบบนั้นนะทุกคน พี่ก็เป็นภูมิแพ้แบบนั้นนะ และหน้าพี่ก็บวมแล้วกระพี่ก็ขึ้น มันก็เลยจำพี่ไม่ได้ค่ะทุกคน มันก็มองอยู่นั่นน่ะ มันมองแล้วมันก็มองพี่ก็มอง เอ๊ะไอ้นี่มันมองพี่ทำไมวะ พอพี่มองไปพวกฝรั่งมันถ้ามันเอาไว้เขาเนาะ เราก็จะไม่สังเกตอะไรนะทุกคน ก็จะสังเกตว่า เออ ฝรั่งมันหน้าตาคล้ายๆกันอะแต่พอมองไปอ้าวพี่เห็นชุดมันที่มันใส่ โอ้ไอ้นี่มันเป็นลูกของ ไอ้ตานั่นนี่หว่าไม่น่าล่ะมันมอง ทีนี้พี่ก็เลยไม่หลบตามันนะ พี่ก็มองมันแล้วก็พี่ก็ยิ้ม เพราะว่าถ้าเราหลบตานี่แสดงว่ามันรู้แล้วว่าเป็นเราแน่ๆ เป็นเราแน่ๆที่มาเป็นพยานให้ให้กับแม่เลี้ยงมันอะทุกคน โอ้โห เกือบซวยเลยอะ ไอพี่มาเล่าให้เพื่อนฟังอะเพื่อนบอกโอ๊ยรู้จักไอ้นี่น้อยไป ปะโถ แล้วมันก็เข้าไปอยู่ในเมืองใหญ่เลย แล้วก็ไปเปลี่ยนโฉม ไม่ให้ใครจำหน้ามันได้เลย กลายเป็นไฮโซไปเลย เอาเงินเข้าไปนั่น หนีหนีเอาเงินหนีเข้าไปอะ ดู ดูทำร้ายไหมคะทุกคน เนี่ย พี่ก็อยากจะเตือนไอ้เพื่อนเพื่อน FC หรือว่าน้องๆ FC ทั้งหลาย ถ้าเกิดเจอคนแบบนี้อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราเป็นคนไทยด้วยกันมาเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิฉันกลัวเขา กลัวเขาจะทำร้ายฉัน อย่าไปคิดอย่างนี้นะทุกคน คิดให้มันลึกๆว่าเราอาจจะซวยไปด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าฝรั่งน่ะ มันร้ายนะ ถ้าเจอฝรั่งบางคนนะมันร้ายนะ แล้วนี่หนีไปนะมันก็มันก็นี่แหละ มันก็พลิกแผ่นดินหาอยู่ดีแหละ ใช่ไหม แต่มันก็มองหน้าเนาะมันก็ โอ้ยพี่ก็ไม่รู้แหละ ถ้ามันร้ายจริง ๆอะถ้าฝรั่งร้ายจริง ๆอะมันต้องตามเจออะสักวันหนึ่งเพราะโลกมันกลมนะทุกคน พี่น่ะกลัวกลัวพี่กลับมาโอ้โหพอมารู้ข่าวว่า มันหนีไปแล้วมันนู่นนะไปเปลี่ยนโฉมกลัวคนอื่นจะจำมันได้ กลัวญาติผัวมันกลัวลูกผัวมันจะจำมันได้มันไปเปลี่ยนโฉมใส่วิกแต่งหน้า ไปไหนก็ใส่แว่นเลย มันต้องใส่แว่นอย่างเดียวไม่ให้ใครจำหน้ามันได้ ทรงผมอะไรมันเปลี่ยนหมดเลยจากเสื้อผ้าอะไร เปลี่ยนบุคลิกไปเลยนะทุกคน ดูดูพี่เกือบจะซวยน่ะ โอ้โหพี่ไม่อยากจะคิดเลยนะทุกคน ว่าอือหือเนี่ยอยากได้เงินเขาน่ะแต่อย่าให้คนอื่นไป เป็นอะไรนะทุกคนไปเหมือนกับเอาเราไปไปอ้างว่าเอ้ยไม่โกงเธอหรอก เนี่ยเพื่อนเพื่อนฉันน่ะเป็นพยานสุดท้ายอ่ะ เราเกือบซวยอ่ะทุกคนก็เพราะไอ้การที่ว่าอะไรทุกคน คนไทยด้วยกันมาช่วยหน่อยสิฉันกลัวเขานั่น มาช่วยเป็นเพื่อนกันหน่อยน่ะ เราก็ไม่ได้คิดนะว่าจะเกิดอะเรื่องแบบนี้เนาะ โอ้โห เรื่องนี้พี่ก็ไม่บอกเจ้าพ่อพี่เลยพี่กลัวพี่บอกแต่เพื่อนพี่เพื่อนพี่ก็บอกว่าโอ๊ยมึงรู้จัก เขาน้อยไปซะแล้วเลยวาง เดี๋ยวนี้นู่นน่ะเขาแต่งตัวไฮโซนู่นน่ะ มันมีใครจำเขาได้ออกบ้านแต่ละทีก็ใส่วิกแต่งหน้า ไม่มีใครจำเขาได้เลยก็หนีหัวซุกหัวซุน ว่างั้นหนีหัวซุกหัวซุนอะไรเขาสบายเขาเอาหอบเงินไปเป็นล้านเนาะ ไปเช่าบ้านอยู่ ทำอะไรอยู่ที่ในเมืองเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหมดเลยอะคิดดูอะ คิดดูอะทุกคน โอ้โหพี่ก็เลยอยากจะเตือนเพื่อนๆน้องๆทั้งหลายที่อยู่ในเมืองไทยนะคะถ้าดูคลิปพี่ก็ ไอ ถ้ามีให้มีประสบการณ์ไว้มีประสบการณ์แบบพี่ก็เอาเรื่องของพี่ไปคิดมั่งนะคะอย่าคิดว่าเออเราคนไทยด้วยกันเราต้องช่วยกันอย่าคิดอย่างนี้นะคะทุกคน นะคะ ก็ว่าถ้าเกิดเรื่องขึ้นมานี่โอ้ยไม่มีใครช่วยคุณได้นะดีนะที่มันจำพี่ไม่ได้นะถ้าจำได้นะโหอะไรจะเกิดขึ้นพี่ก็ไม่รู้ ต้องรู้จักฝรั่งน้อยไปเนาะ ทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบอีกคลิปหนึ่งแค่นี้นะคะเครียดหน่อยแต่ว่าก็อยากจะสอนน้องๆที่เพิ่งเข้ามาอยู่หรือว่ายังไม่ได้เจอเหตุการณ์อย่างพี่และเกิดสักวันหนึ่งอ่ะคุณเจอคุณก็ ไอ เอาแบบอย่างที่พี่บอกนะคะอย่าไปเป็นพยานให้เขาหรือว่าอย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองของ คนที่นี่เลยค่ะเพราะว่ามันเสี่ยงกับชีวิตเราเนาะ เราจะซวยไปด้วยเลยนะคะทุกคนเขารวยแต่เราซวยอะ เนาะทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะมีสาระไร้สาระบ้างก็ไอขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคนอย่าถือสาอะไรพี่เพราะว่าบางทีพี่ก็อยากจะสอนน้องๆอยากจะสอนให้ทุกคนได้รู้ว่าพี่มีประสบการณ์แบบนี้เผื่ออนาคตทุกคนเจอก็จะได้รู้ว่าเอ้ยเรื่องแบบนี้เคยเห็นแล้วเคยได้ยินมาแล้วทุกคนจะได้เตรียมตัวเตรียมใจอย่าได้ซวยเหมือนพี่นะคะทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะไอ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบาย